อันรอบสุดท้ายใส่สักสีหน้าเลยนะครับมันจะได้ตอบไม่ได้
ตั้งแต่พฤติกรรมแล้วแล้วก็เอวก็เร็ว เร็วทุกอย่างนะครับ
ปล่อยเขาวาดกันไปปล่อยเขาวาดไป
โอ้ รักกันมากฮะไม่กล้าเขียนหน้าฮะ มากครับคุณนกครับไม่เอาสักนิดแล้วไม่เอาคิ้วคันธนูให้เขาสักหน่อยแล้วฮะ
อ๋อ อาทิตย์นี้ตั้งใจไว้ว่าจะประคบประหงมเขาครับ
นี่ ยังเหลือเวลาครับ50 วิ
ตัดไปอีกเทปก่อนนะครับ เอาละ หลายใจแล้วเนาะหลายใจแล้ว
หลายใจหลายใจเอายังมา
โอ๊ย ใจเกือบเลยมาดิ
เร็วครับเร็วครับเหลืออีก40 วิครับ
เดี๋ยวถอดไว้ก่อนเด้อ มาข้างนี้มา
โอ๊ย
เอา ยกมานี่เหยียบขาผมเลยผมยอม เวทหยังกะกีดไปเบิด
โอ๊ย ท่าเร็วลงมาดิ
หมดเวลาครับคุณนกครับหมดเวลา
ไปครับ